ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ามาดูครับ ผลของการปลูกกล้วยเข้าพรรษาครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับน้ำท่วมหลุม นะหน่อเน่า แต่ก็เป็นบางหลุมนะครับอ่าอันนี้ไม่เป็นไร อ่าต้นนี้ไม่เป็นไร อ่ามันก็เป็นบางหลุมครับเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรกล้วยหาพันธุ์ง่ายอยู่ อ่าเดี๋ยวหามาปลูกใหม่เดี๋ยวหลัง สิ้นเดือนกันยานี่ก็ ก็จะเอามาปลูกใหม่ <laughs> อยู่ที่มันตายตายไปนี่ครับเพื่อนๆอ่านี่ก็ตาย อ่าน้ำแช่ <laughs> นี่ ที่ตอนปลูกใหม่ๆก็ เอาน้ำลดครับเอาน้ำลดอ่าลดไปลดมาฝนตกเลยท่วมครับ อ่าตอนนี้มันก็จะเป็นอยู่นะครับเป็นบางต้นนะครับเพื่อนๆอ่าเป็นบางต้นอ่าที่โบราณเขา ห้ามปลูกกล้วยเข้าพรรษาก็เป็นเพราะสาเหตุนี้เปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ตอนนี้ก็ ตายนี่ เดี๋ยวละสิ้นเดือนกันยาก็มาเสริมใหม่นะครับ อ่าต้นนี้ก็ไม่เป็นไร เป็นบางต้นครับเพื่อนๆต้นนี้ก็ ยังไงไม่รู้เลยน่าจะนะครับอ่า น้ำท่วม นี่ก็ตายอ่า นี่ก็ น้ำท่วม เดี๋ยวหลังเดือนกันยาก็จะเอามาปลูกใหม่อืม ไอ้ที่ไม่ตายก็เยอะอยู่อ่าไม่ใช่ตายกันทุกหน่อนะทุกหลุมนะครับอ่า อ่าอันนี้ก็เป็น นี่นี่ก็เป็นนู่นนี่ อ่า นี่ก็เป็นครับเพื่อนๆถึงน้ำท่วมก็เป็นนะครับอ่ามันก็เป็นบางหลุมครับ บางทีขุดมารากมันน้อยอ่า อ่าตอนนี้โอเคเลยครับถึงจะท่วมก็เป็นครับไม่เป็นไร โอ้จะเป็นนี่ ก็ตายเป็นบางหลุม อ่า หลุมที่ตายก็ตายไปเดี๋ยว สิ้นเดือน ประมาณสิ้นเดือนกันยามาปลูกใหม่ นี่ ที่ตอนปลูกไม่มีฝนนะครับอ่า <laughs> นี่นี่ครับไม่เป็นไร อ่ารุ่นก็ฟื้นแล้ว ครับเพื่อนๆนี่ก็ฟื้นแล้ว แตกหน่อแตกใบอย่างนี้ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆอืม อืม โอเคนะครับอ่า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ